เบส คำสิงห์ เป็นลมล้มหัวฟาดพื้น ทุกคนแห่เป็นห่วง แฟนคลับแห่เป็นห่วงสำหรับนักแสดงและยูทูบเบอร์คนดังอย่างเบส คำสิงห์ ออกมาแจ้งว่าต้องขอเลื่อนลงคลิปออกไปก่อน เนื่องจากตนเองนั้นเป็นลมหน้าฟาดพื้นในห้องน้ำ โดยเบสได้โพสต์ใน IG Story โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าเลื่อนลงคลิปสัก 1-2 วันนะคะ เมื่อเช้าเบสเป็นลมล้มในห้องน้ำ หน้าฟาดห้องน้ำ นั่งฉี่อยู่แล้วภาพตัดฉี่เสร็จตอนไหนยังไม่รู้เลย ซึ่งรู้ตัวอีกทีเจ็บหน้ายังลืมตาไม่ขึ้นในความคิดตอนนั้นคือ คิดว่าฝันไปหรือเปล่าและค่อยๆลืมตามาอยู่ในห้องน้ำเลยนึกได้ว่าอ๋อกำลังฉี่แล้วภาพตัด แต่เจ็บหน้ากับหัวมากๆสภาพตอนนั้นคือ หน้าข้างซ้ายจุ่มอยู่ที่พื้น และตัวนอนอยู่ที่พื้น พอตั้งสติดีๆก็เรียกให้คนมาช่วยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนอนพักอยู่ ยังตัดคลิปไม่ไหวเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้นะคะ